โอเค นี่น่าจะเป็นคลิปที่แบบค่อนข้างทำนานแล้วก็ยาวที่สุดแล้วนะฮะในบรรดาคลิป Skibiverse ทั้งหมดที่ผมเคยทำมานะ เพราะว่าในคลิปนี้นะครับผมจะมาสอนวิธีการหาทุกตัวของฝั่ง cameraman กัน ซึ่งก็เป็นคลิปแบบรวบยอดให้ดูแบบยาวๆไปเลยนะ โอเค ก็เดี๋ยวเราก็ไปเริ่มหากันเลยดีกว่านะ ก็อย่างแรกเลยนะฮะเราต้องบอกก่อนเลยนะว่า การจะหาแต่ละตัวเนี่ยคุณจะต้องกดรับ quest ตรงนี้ก่อนนะ ซึ่งถ้าเกิดคุณอยากหาตัวอะไรเนี่ยคุณก็ต้องกดรับ quest ที่มีชื่อของตัวนั้นก่อน ก็อย่างเช่นแบบผมอยากหา Speaker Strider เนี่ยผมก็ต้องกดตัวของ quest Speaker Strider ก่อนแล้วก็กด start ไป แล้วก็ถ้าเกิดคุณเนี่ยยังเป็นทีม Skibidi Toilet อยู่ก็คือแบบไม่ใช่ตัว Cameraman แบบนี้นะฮะก็ต้องไปทำการเปลี่ยนทีมก่อนนะ ซึ่งวิธีการเปลี่ยนเนี่ยก็คือให้คุณเนี่ย warp ไปที่ตัวของ home แล้วก็ให้ทำการเดินมาที่คอมตรงนี้นะฮะแล้วก็กดค้างนี้เพื่อเป็นการเปลี่ยนทีมก็ประมาณนั้นนะฮะ ก็เอาเป็นว่าเมื่อทุกคนเข้าใจแล้วนะฮะ ก็เดี๋ยวเราไปเริ่มหาทั้งหมดประมาณ 12 ตัวในแบบนี้กันเลยดีกว่า โอเค ซึ่งตัวแรกที่เราจะสอนหากันเนี่ย มันจะเป็นตัวที่ดูข้ามขั้นไปหน่อยนะ แต่ว่ามันเป็นตัวที่วิ่งเร็วแหละ มันจะทำให้ตัวการหาตัวอื่นเนี่ยง่ายขึ้น ผมเลยจะสอนหาตัวนี้ก่อนแล้วกันนะฮะ นั่นก็คือตัวของ Plunger Camera Man ซึ่งก็เป็นตัว Cameraman พิเศษที่คุณเนี่ยจะต้องมีเพื่อนอย่างน้อยสักคนหนึ่งมาช่วยหานะ เพราะถ้าเกิดคุณทำคนเดียวเนี่ยคุณจะไม่สามารถทำได้ เอาเป็นว่าไปเริ่มเลย ก็อย่างที่บอกไปเลยนะฮะ เรามารับ quest ตัวของ Plunger Camera Man กันก่อนนะ เลื่อนมาปุ๊บเนี่ยเป็นคนแรกที่มีชื่อว่า Plunger Man กดรับไป แล้วก็กด start แล้วก็อย่างแรกเลยนะฮะให้เราทำการ warp ไปที่ shop แล้วพอ warp มานะฮะคุณจะเจอกับ Scientist Cameraman มานั่งอยู่นี้นะ ก็ให้คุณเนี่ยทำการวิ่งผ่านไปข้างหลังมาเลย แล้วก็ทำการโดดตึกลงไปตรงนี้ แล้วจากนั้นก็วิ่งตรงมานะฮะ โอเค แล้วพอมาถึงตึกสีเหลืองตรงนี้แล้วก็ให้ทำการเลี้ยวซ้ายไป แล้วก็ให้ทำการโดดลงมาตรงนี้ แล้วก็เข้ารูตรงนี้ไป จากนั้นเลี้ยวขวานะฮะ เข้าอีกรูนึง แล้วคุณก็จะเจอกับพวก NPC มาอยู่ข้างในนี้นะฮะ ซึ่งไม่จำเป็นต้องสนใจมันนะให้คุณเนี่ยทำการหันหลังกลับมา อันนี้จะเป็นโค้ดลับนะฮะ ซึ่งคุณเนี่ยก็ต้องทำการจำโค้ดนี้ไว้ ซึ่งแต่ละเซิร์ฟนะฮะจะมีโค้ดไม่เหมือนกันนะ เพราะฉะนั้นก็อย่าใช้โค้ดนี้กับเซิร์ฟของคุณนะ โอเค ก็เดี๋ยวเราจดสักครู่หนึ่งนะ แป๊บหนึ่ง4332 โอเค แล้วก็พอจำโค้ดเสร็จแล้วนะฮะให้ทำการเดินออกมาเลยนะ ตามผมมาเลย ให้ทำการเดินออกไปที่รูเดิม แล้วจากนั้นทำการเลี้ยวซ้าย แล้วก็ซ้ายอีกรอบหนึ่ง แล้วก็ทำการเดินชิดขวานะฮะ เพื่อที่จะแบบจำเส้นทางง่ายๆนะ โอเค แล้วพอคุณเดินมาจนสุดซอยตรงนี้แล้วนะฮะ คุณจะพบกับทางแยกตรงนี้นะ มันเป็นทางโค้งอ่ะ ก็ให้คุณเนี่ยทำการเลี้ยวเข้ามาที่ซอกตึกตรงนี้เลยนะ เลี้ยวเข้ามาปุ๊บ แล้วก็ให้ทำการเดินตามทางไปเรื่อยๆ แล้วคุณก็จะพบกับทางเข้าตรงนี้นะฮะ ก็ให้คุณทำการเดินเข้ามาเลย แล้วก็ทำการเลี้ยวขวาไป แล้วก็เลี้ยวซ้ายอีกรอบหนึ่ง แล้วก็ไม่ต้องสนใจตรงที่อยู่ที่พื้นตรงนี้นะฮะ เดินผ่านไปเลยนะ นี่คือประตูที่เราเนี่ยจะต้องทำการใช้เพื่อน2คนนั่นเองนะฮะ ก็คือเราต้องมาทำการยืน2คนอยู่ซ้ายขวาตรงนี้ เอาเป็นว่าเดี๋ยวผมขอเรียกเพื่อนมาสักครู่หนึ่ง เดี๋ยวว่ามานะฮะ เพื่อนผมยังไม่มาเลยนะ แต่ว่าคนนี้เข้ามาก่อนแล้วนะ ก็เอาเป็นว่าผมจะทำกับคนนี้แล้วกัน เอาล่ะ ให้ทำการเดินมาแล้วก็กดตรงกำแพงตรงนี้ ปุ๊บแล้วก็ทำการใส่โค้ดที่เราจำมาเมื่อกี้นะฮะก็คือ 4332 ใช่ไหมกดไปปุ๊บแล้วเราก็จะทำการโดน warp เข้าไปที่ดินแดนพิเศษนั่นเองนะฮะแล้วเราเนี่ยก็ต้องมาทำการแก้ puzzle ซึ่ง puzzle อันแรกเลยนะฮะก็คือมันจะเป็นแบบ เนี่ยมันจะขึ้นเป็นภาพแบบนี้นะฮะซึ่งเราเนี่ยก็ต้องกดให้มันตรงกับภาพที่มันขึ้นมาแบบเมื่อกี้นะ ผมพลาดแล้วผมลืมแป๊บหนึ่งนะ โอเคผ่านอันแรกแล้วโอ้โหพลาดไป4รอบโอเคค่อยๆกดนะเติบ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 โอเค แล้วก็ ตรงนี้ เติบเติบเติบ ปึ๊บ ปึ๊บ โอเคผมผ่านแล้วเอาละแล้วก็ไปด่านต่อไปกันนะฮะเมื่อกี้เพื่อนเราก็ต้องทำด้วยนะซึ่งเพื่อนกับเราเนี่ยจะสามารถพลาดลงกันได้แค่8รอบนะฮะซึ่งถ้าเกิดพลาดครบ8รอบเนี่ยก็จะเป็นการแบบว่าล้มเหลวนะก็ต้องไปเริ่มทำใหม่เอาละมาทำอย่างที่2กันนะฮะซึ่งอย่างที่2นะฮะคือมันจะมีลำดับเลขขึ้นมาเราต้องทำการกดจากเลขน้อยสุดไปมากสุดก็คือ1 2 3ซึ่งถ้าเกิดเรากดเลข1ไปแล้วนะฮะเลขตัวอื่นจะหายไปนะเราก็ต้องจำตำแหน่งให้ได้ว่าแต่เลขเนี่ยอยู่ตรงไหนบ้างเอาเป็นว่า1 2 3 1เนี่ยมันจะหายละ2 3 4 1 2 3 4 5 6เรียบร้อยนะฮะเสร็จแล้วแล้วก็พอเสร็จแล้วนะฮะก็ให้เรามาทำการคุยกับตัวนี้เป็น Plunger Camera Man แล้วเท่านี้นะฮะก็จะเป็นอันเสร็จ quest นะฮะและคุณเนี่ยก็จะสามารถกลายร่างเป็น Plunger Camera Man ได้แล้วนั่นเองนะฮะอาจจะดูแบบลกๆนิดหน่อยนะแต่ว่าก็น่าจะพอเข้าใจกันอยู่นะเอาล่ะเรียบร้อยโอเคและตัวที่2ที่เราจะมาสอนหากันนะฮะน่าจะเป็นตัวที่ popular แทบจะที่สุดแล้วในบรรดาตัวต่างๆใน Skibidi Toilet นะนั่นก็คือตัวของ TV Man นั่นเองอย่างแรกเลยนะฮะเหมือนเดิมนะให้คุณเนี่ยทำการกดรับ quest ก่อนแล้วก็ทำการกดรับ quest ของ TV Man ไปเราจะเริ่มหาจากตรงกลาง map กันก่อนเลยนะก็ให้คุณนะฮะเดินมาที่ตึกสีเหลืองแล้วก็ตึกสีขาวตรงนี้เลยนะให้ทำการเดินเข้าไปที่ซอยตรงกลางมาเลย พอเดินเข้าไปปุ๊บนะฮะทำการเลี้ยวซ้ายนะแล้วก็ตรงไปจนสุดซอย แล้วพอมาถึงทางโค้งตรงนี้นะฮะก็ให้คุณเนี่ยทำการเดินเข้ามาที่ซอยที่มันเป็นแบบระหว่างไอ้ตึก2ตัวเนี้ย แล้วจากนั้นก็ทำการเลี้ยวขวา และเท่านี้คุณก็เจอกับตัวของนี่เป็นตัวของ TV Man นะกดคุยไปเลยแล้วก็เป็นอันเสร็จ quest เรียบร้อย และพอมี TV Man แล้วนะฮะก็คงขาดตัวของ TV Woman ไปไม่ได้ใช่ไหมเอาล่ะมาเริ่มหา TV Woman กันก็อย่างแรกเลยนะฮะเหมือนเดิมนะทำการรับ quest ก่อนให้ทำการรับ quest ที่มีชื่อว่า TV Woman แล้วก็กด start ไปอย่างแรกเลยนะให้คุณเนี่ยเข้าซอยตรงนี้เป็นซอยที่แบบอยู่ข้างๆกับตึกสีน้ำตาลตรงนี้นะเอาล่ะเดินเข้าไปเลย แล้วพอเดินเข้ามาแล้วนะฮะก็ให้ทำการเลี้ยวขวา แล้วจากนั้นเลี้ยวซ้าย แล้วก็ให้ทำการเดินไปแบบสุดซอยเลย ซึ่งตอนนี้เสียงอาจจะแบบรบกวนเยอะหน่อยนะฮะ เพราะว่าตอนนี้ฝนตกนะ อันนี้ขนาดเป็นห้องเก็บเสียงเนี่ยฝนมันตกหนักจริงๆนะ ขอโทษด้วย เอาล่ะ พอมาถึงตรงนี้แล้วนะฮะทำการเลี้ยวขวาอีกรอบนึง แล้วก็เดินตรงไปแบบสุดซอยอีกรอบ ก็เดินผ่านตึกสีขาวตรงนี้มานะฮะ แล้วก็หลังจากที่ ผ่านตึกสีขาวมาแล้วให้ทำการเลี้ยวซ้ายไป แล้วเด็กคุณก็จะเจอกับตัวของ TV Woman นะ กดคุยไปเลย แล้วก็เป็นอันเสร็จ quest ของ TV Woman เป็นที่เรียบร้อย และเหมือนเดิมนะฮะ ตอนนี้คุณจะสามารถกลายร่างเป็น TV Woman ได้แล้วนั่นเองนะ เรียกได้ว่าโคตรจะ easy และตัวต่อไปนะฮะ ขอเป็นความใจเกเรหน่อยแล้วกันนะ ก็ตัวต่อไปเราจะมาสอนหาตัวที่มีชื่อว่า Big Speaker Man อย่างแรกเลยนะฮะ ก็ทำการกดรับ quest มาก่อนเลยนะ รับ quest ที่มีชื่อว่า Big Speaker Man ตรงนี้ แล้วก็ start ไป จากนั้นนะฮะให้คุณทำการวาร์ปมาที่ด่าน Industrial แล้วจากนั้นก็ทำการเดินตรงตามผมมาเลย โอเค หลังจากที่คุณเดินตรงมาเรื่อยๆแล้วนะฮะคุณจะเจอกับนี่เป็นโกดังสีเหลืองนะ ก็ให้คุณเนี่ยทำการเลี้ยวเข้าไปที่โกดังเลย แล้วคุณก็จะพบกับนี่ตัวของ Speaker Big Speakerman นะ กดคุยไป แล้วก็เสร็จเรียบร้อยอีกตัวหนึ่ง แล้วก็ตัวที่น่าจะเป็นตัวที่ 5 นะฮะ ผมแนะนำให้คุณทำในเซิร์ฟ VIP นะ เพราะว่าไอ้ตัวเนี้ยมันจะบังคับให้คุณเนี่ยต้องทำการฆ่า Skibidi Toilet ด้วย ซึ่งถ้าเกิดคุณอยู่ในเซิร์ฟปกติเนี่ยคุณสามารถโดน last shot ได้ง่ายมากเลยนะ ตัวนั้นนะฮะที่ผมกล่าวถึงเนี่ยก็คือตัวที่มีชื่อว่า Speaker Man นั่นเอง เอาล่ะมาเริ่มหาเขาเลยนะฮะ อย่างแรกรับ quest มาก่อน นี่ Roast Speaker Man เป็นชื่อ quest เขานะ กด start ไป โอเค หลังจากที่พร้อมแล้วนะฮะ ก็คุณทำการตามผมมาเลยนะ ให้คุณเนี่ยทำการวิ่งมาที่ตึกสีขาวตรงนี้ แล้วก็ทำการเลี้ยวซ้าย แล้วมาถึงทางแยกตรงนี้ก็ให้ทำการเลี้ยวขวาไป แล้วพอมาถึงทางแยกอีกรอบหนึ่งก็ทำการเลี้ยวซ้าย แล้วหลังจากนั้นก็เลี้ยวขวาอีกรอบหนึ่งแล้วก็ เดินมาเรื่อยๆนะฮะคุณจะพบกับ ตรงนี้มันจะเป็นแบบตรงแง่งอย่างนี้นะฮะทำการโดดลงไปเลยนะ แล้วก็เดินต่อมาเลี้ยวตรงนี้ แล้วคุณก็จะพบกับนี่ตัวของ Speaker Man นะฮะที่ทำการกดคุยไปเลยนะ แล้วก็อ้าวเสร็จ quest แล้ว ปกตินะฮะ patch ที่แล้วเนี่ยมันต้องให้เราไปฆ่าส้วมอีก 10 ตัวนะ แต่ว่ารู้สึกว่า patch นี้เขาจะแก้ใหม่นะ เพราะฉะนั้นก็ ขอเปลี่ยนคำพูดนะฮะคุณไม่จำเป็นต้องทำquest ในเซิร์ฟ VIP ก็ได้นะทำเซิร์ฟไหนก็ได้ และตัวต่อมานะฮะอันนี้จะเป็นตัวที่ค่อนข้างมีมสักหน่อยนะ นั่นก็คือตัวของ Speaker Strider ก็อย่างแรกเลยนะฮะคุณทำการเดินเข้ามาที่ซอยตรงนี้ ซึ่งจะเป็นซอยที่ตรงข้างซ้ายจะมีตึกสีขาวแบบเหลี่ยมๆตรงนี้นะฮะแล้วก็ข้างขวาเนี่ยจะเป็นตึกสีน้ำตาล แล้วจากนั้นก็ทำการเลี้ยวขวา และจากนั้นเลี้ยวซ้าย แล้วพอคุณเดินมาจนสุดทางนี้แล้วนะฮะถ้าเกิดคุณแบบซูมกล้องมาเนี่ยคุณจะพบกับนี่มันจะมีทางเข้าอยู่ตรงนี้นะฮะให้ทำการเข้ามาเลยแล้วก็เลี้ยวขวาเลี้ยวซ้าย ไปตามทางเขาเลยนะเลี้ยวไปแล้วก็นี่คุณจะพบกับ Camera Strider อยู่นี้เอ้ยแล้วก็ผมลืมบอกไปต้องรับ quest ด้วยนะแป๊บหนึ่งผมยังไม่ได้รับ quest นี่Speaker Strider นะนี่กดรับไว้ลืมเอาล่ะพอกดรับ quest แล้วก็มาถึงตรงนี้แล้วนะฮะให้ทำการกดคุยเขาไปนะแล้วก็ภารกิจต่อไปนะฮะมันจะให้เราเนี่ยไปทำการหา disc ซึ่งถือว่าหาง่ายมากให้เรา warp กลับไปที่ตัวของ hub นะฮะแล้วก็ทำการเดินมาที่ตึกตรงนี้นะฮะมันจะเป็นตึกที่แบบอยู่ข้างกับตึกสีขาวนะมันจะเป็นตึกสีน้ำตาลตรงนี้แล้วก็ประตูเนี่ยจะเป็นสีแดงให้ทำการเข้าซอยตรงข้างๆตึกมาเลย แล้วจากนั้นก็เลี้ยวขวาไปแล้วก็เข้าประตูตรงนี้ไปนะฮะแล้วก็ข้างในเนี่ยมันจะมีตัวของนี่อันนี้จะเป็นแผ่น disc นะฮะซึ่งเป็นแบบว่าแผ่นลิกโลนะถ้าเกิดคุณแบบสังเกตดีๆ เอาเป็นว่ากด interact ไป แล้วก็เรียบร้อยนะฮะเป็นอันเสร็จ quest ของ Speaker Strider แล้วนะและคุณเนี่ยก็จะสามารถกลายร่างเป็นตัวของ Speaker Strider ได้แล้วนั่นเองนะฮะตัวต่อไปนะฮะอันนี้จะเป็นตัวที่คนอยากได้เยอะที่สุดในเกมแล้วนะฮะนั่นก็คือตัวของ Speaker Titan นั่นเองก็อย่างแรกให้ทำการกดรับ quest มาก่อนรอบนี้ไม่ลืมละเอาละกดรับ quest Speaker Titan มาแล้วก็อย่างแรกเลยนะฮะให้เราไปทำการคุยกับ NPC ที่มันมีชื่อว่า Scientist Cameraman นะก็ให้ทำการวาร์ปมาที่ตัวของ shop ก่อนแล้วจากนั้นก็เดินผ่านข้างหลังไอ้ตัวนี้มา แล้วก็โดดลงมาตรงนี้ แล้วก็ให้ทำการเดินตรงไปเรื่อยๆ พอมาถึงตรงนี้แล้วนะฮะให้ทำการโดดลงมาตรงนี้ แล้วก็เข้ารูไปเข้ารูนี้อีกรอบหนึ่ง แล้วก็ทำการเลี้ยวซ้ายนะฮะให้ทำการคุยกับตัวนี้นะเป็นแบบ Scientist Cameraman คุยไปแล้วก็ รอมันพูดจบสักครู่หนึ่งแล้วก็กดโอเคไป แล้วก็หลังจากนี้นะฮะเราจะทำการหาชิ้นส่วนของ Speaker Titan เนี่ย3ชิ้นส่วนนะซึ่งถือว่าง่ายมากเอาเป็นว่าตามผมมาเลยชิ้นส่วนแรกนะฮะให้ทำการเดินออกมาก่อนนะ แล้วก็เดินตรงมา จากนั้นเลี้ยวซ้าย แล้วก็เลี้ยวซ้ายอีกรอบหนึ่งแล้วก็ให้ทำการเดินชิดขวานะฮะเหมือนเดิมนะเพื่อเชียร์แบบเป็นจุดสังเกตที่แบบค่อนข้างง่ายนะ แล้วพอเดินมาจนถึงทางโค้งหน่อยแล้วนะฮะให้ทำการเดินเข้ามาที่ซอยเนี่ยระหว่างตึก2ตัวเนี้ยเดินเข้าไปเลย แล้วจากนั้นก็เลี้ยวขวาอีกรอบหนึ่งแล้วก็เลี้ยวมาตรงนี้ตามทางมาเลยนะฮะก็มาอยู่จุดเดิมเลยนะแต่ว่ารอบนี้เราไม่ได้เข้าประตูนู้นละเรามาจะมาตรงนี้เก็บตรงนี้มานะฮะอันนี้จะเป็นชิ้นส่วนอันแรกของ Speaker Titan นะพอเก็บมาปุ๊บอ่ะเก็บ 2-3 รอบก็ได้เพื่อความชัวร์พอเก็บปุ๊บนะฮะให้ทำการวาร์ปไปที่ด่าน Industrial แล้วก็เดินตรงตามผมมาเลย โอเคพอเดินมาแบบโคตรยาวนะฮะจนถึงทางโค้งนี้แล้วนะก็คือเนี่ยทำการเข้ามาที่ซอกตรงนี้แล้วก็ทำการเดินไปที่โกดังสีขาวเข้าตรงซอกนี้มา แล้วก็เลี้ยวขวาไป แล้วจากนั้นก็เลี้ยวขวาอีกครั้งหนึ่งแล้วคุณก็เจอกับนี่อันนี้จะเป็นชิ้นส่วนข้างหน้าของ Speaker Titan นะทำการเก็บมาเลยสัก 2-3 รอบเพื่อความชัวร์อีกรอบหนึ่งแล้วก็ให้ทำการ warp กลับที่ Industrial อีกรอบแต่ว่าในรอบนี้นะฮะเราจะไม่ได้ทำการเดินตรงแบบเมื่อกี้แล้วนะแต่ว่าทำการเข้ามาที่ข้างหลังโกดังแทน พอมาตรงนี้แล้วนะฮะทำการเดินมานี้นะให้ทำการเดินเฉียงไป แล้วก็ตามถนนไปเลย แล้วพอมาถึงทางตรงนี้นะฮะทำการเลี้ยวขวา แล้วก็ตามถนนไปอีกเช่นเคย แล้วพอมาถึงตรงนี้แล้วนะฮะทำการเลี้ยวไปที่ข้างขวาอีกครั้งหนึ่งนะแล้วก็ทำการลงบันไดมาก็คือ เดินมานี้แล้วก็ลงมาตรงนี้นะฮะแล้วก็ทำการเข้ามาที่รูนี้ จากนั้นก็เดินตรงมาเข้าไปที่รูนี้อีกรอบหนึ่งแล้วคุณก็จะเจอกับชิ้นส่วนสุดท้ายของ Speaker Titan นั่นเองนะฮะกด collect มาเลยและเท่านี้นะฮะก็จะเป็นอันเสร็จ quest กับตัวของ Speaker Titan เรียบร้อยนะและคุณเนี่ยก็จะสามารถกลายร่างเป็น Speaker Titan ได้แล้วแต่ว่า Speaker Titan มันจะมีข้อเสียอยู่อย่างหนึ่งนะฮะก็คือในเซิร์ฟนึงเนี่ยมันจะมี Speaker Titan ได้เพียงแค่2ตัวเท่านั้นนะครับเพราะฉะนั้นก็ถ้าเกิดคุณกดแปลงแล้วเนี่ยแล้วมันกดแปลงไม่ได้แสดงว่าคนในเซิร์ฟเนี่ยใช้ไททันเต็มเซิร์ฟเรียบร้อยแล้วนะฮะเพราะฉะนั้นก็เวลาจะใช้เนี่ยควรจะต้องไปใช้ในเซิร์ฟ VIP นะและตัวต่อมานะฮะอันนี้เป็นตัวบินที่จำเป็นที่สุดในเกมนะฮะก็คือตัวของ Speaker Heli นั่นเองนะซึ่งคุณก็อาจจะสงสัยใช่ไหมว่ามันจำเป็นตรงไหนทั้งที่เรามี Speaker Titan อยู่แล้วไม่ใช่เหรอ แต่อย่างที่ผมบอกไปนะฮะว่า Speaker Titan เนี่ยเซิร์ฟหนึ่งมีได้แค่2ตัวนะครับฉะนั้นก็ถ้าเกิดคนอื่นเขาแย่งใช้แล้วเนี่ยเราก็จะไม่สามารถบินได้อีกเลยเพราะฉะนั้นนะฮะถ้าเกิดมี Speaker Heli มาด้วยเนี่ยมันจะง่ายขึ้นเยอะเลยนะเวลาแบบจะบินหาตัวอื่นๆที่ไม่ต้องใช้ตัวบินนะซึ่งก็ต้องบอกก่อนเลยนะฮะว่าการที่คุณเนี่ยจะสามารถหาตัวของ Speaker Heli ได้คุณจะต้องมีตัวบินอย่างน้อยสักตัวหนึ่งก่อนซึ่งแน่นอนว่ามันก็ไม่พ้นตัวของ Speaker Titan หรอกเอาเป็นว่าก็ทำการกดแปลงร่างไปเลยนะฮะกลายเป็น Speaker Titan เลยแล้วก็อย่าลืมนะฮะกดรับ quest ด้วยนะแล้วพอกดแล้วนะฮะก็เป้าหมายของคุณเนี่ยก็คือคุณเนี่ยจะต้องทำการบินไปที่ตึกที่สูงที่สุดในเกมนี้นะฮะก็คือไอ้ตึกข้างหลังผมเนี่ยตรงนี้นะฮะมาเริ่มบินไปกันเลยนะก็อย่างแรกเลยวิธีการบินนะฮะคุณจะต้องกดโดดมาก่อนเพื่อให้ไททันเนี่ยโดดแล้วก็กดโดดค้างกลางอากาศอีกรอบหนึ่งเพื่อเป็นการเปิด engine ในการบินนั่นเองนะก็ อย่างแรกเลยเนี่ยเราทำการบินขึ้นมาที่ตึกตรงนี้ก่อนก็แป๊บหนึ่งนะ ต้องกะจังหวะดีๆล่ะบินขึ้นมานี้ก่อนแล้วก็ลง ขึ้นอีก บิน แล้วก็ลงนี้ แล้วก็ลงอีก ขึ้น บิน แล้วก็มานี้นะฮะถูๆไถๆมานะโอเคแล้วก็ขึ้นมาแล้วลงอีก แล้วก็ขึ้นอีกรอบนึง ปุ๊บเอาล่ะแล้วก็ให้ทำการบินมาที่ฝั่งนี้ก็พยายามถูๆไถๆไปขึ้นมาแล้วก็ลงอีกแล้วก็ขึ้น ไป เรียบร้อยแล้วก็หลังจากนี้ต้องใช้บั๊กแล้วนะฮะก็คือให้คุณเนี่ยทำการมาเอาตัวมันเนี่ยมาประชิดตรงนี้แล้วก็ทำการเนี่ยกดเดินหน้ารัวๆนะฮะแล้วตัวคุณเนี่ยมันก็จะค่อยๆแบบไถขึ้นตึกไปแบบนี้แบบช้าๆนะ โอเคแล้วพอคุณขึ้นมาถึงแล้วนะฮะคุณจะเจอกับตัวของ Speaker Heli อยู่นี่นะแป๊บนึง <laughs> ขามันยังติดอยู่โอเคออกมาได้แล้วเอาล่ะพอขึ้นมาแล้วให้ทำการแปลงร่างกลับเป็นตัวเล็กเหมือนเดิมโอเคแล้วก็ทำการคุยกับ Speaker Heli สวัสดีครับพี่ซึ่งเขานะฮะก็จะบ่นบาบาบานะแล้วก็ให้เราเนี่ยไปทำการหาใบพัดของ Speaker Heli มาก็กดชัวร์ไปและจากนั้นกลายร่างเป็น Speaker Titan อีกครั้งหนึ่งจากนั้นตามผมมาเลยนะให้ทำการเดินมาตรงเฉียงตรงนี้มาแล้วก็คุณจะพบกับลานกว้างอยู่ตรงข้างล่างนู้นใช่ไหมให้ทำการบินไปที่ลานกว้างตรงนู้นเลยพอบินมาแล้วนะฮะทำการลงนะ ลงแป๊บหนึ่งแล้วก็ บินเอาเดี๋ยว <laughs> ตก map เฉยเลยโอเคเอาใหม่เอาใหม่นะฮะเมื่อกี้แบบค่อนข้างจะพุ่งเร็วไปนิดหนึ่งนะจนตก map ไปเลยก็เรามาถึงละลานกว้างนี้ให้ทำการเนี่ยบินมาเลยแล้วก็ทำการบินมาตรงนี้เป็นแบบตรงข้างซ้ายของลานกว้างนะบินเข้าซอยนี้มาแล้วก็พอบินมาเรื่อยๆคุณจะพบกับอันนี้นะฮะอันนี้จะเป็นใบพัดของ Speaker Heli นะให้ทำการแปลงร่างเป็นตัวเล็กอีกเช่นเคยแล้วจากนั้นก็ทำการกดเก็บมาให้เดินเข้าไปใกล้ๆ collect มา แล้วก็เป็นอันเสร็จ quest ของ Speaker Heli เรียบร้อยแล้ว แล้วคุณเนี่ยก็จะสามารถกลายร่างเป็น Speaker Heli ได้แล้วนั่นเองนะฮะ และตัวนี้นะฮะน่าจะเป็นตัวที่หายากแล้วก็ซับซ้อนที่สุดในเกมนี้แล้วนะฮะ นั่นก็คือตัวของ Large TV Man ก็อย่างแรกเลยเนี่ย การที่คุณจะสามารถหา Large TV Man ได้คุณจะต้องมีตัวบินอย่างน้อยสักตัวหนึ่งซึ่ง นั่นก็คือสาเหตุนะฮะว่าทำไมผมสอนหาไอตัวของ Speaker Heli นะ เพื่อการนี้นั่นเอง เอาล่ะแปลงร่างมาเลย แล้วก็เช่นเคยนะฮะ อย่าลืมกดรับ quest ด้วยนะ กดรับ quest ที่มีชื่อว่า Large TV Man กด Start ไป ก็อย่างแรกเลยนะฮะ เราต้องไปทำการหาตัวของ Large TV Man ก่อนก็ตามผมมาเลยนะ ก็ให้ทำการบินเข้ามาที่ ซอยนี้ ซึ่งมันจะเป็นซอยแบบค่อนข้างแบบเฉียงๆหน่อยนะฮะ บินเข้ามาเลยแล้วก็เลี้ยวซ้ายไป แล้วก็ข้ามใต้สะพานนี้มา แล้วคุณก็จะพบกับลานกว้างตรงนี้ ให้ทำการบินเลี้ยวตรงนี้มา เลี้ยวซ้ายแล้วก็พอมาถึงตรงทางสามแยกนี้แล้วนะฮะ ก็ลงมาก่อน แล้วก็ทำการโดดขึ้นไป แล้วก็บินไป ให้ทำการพยายามบินขึ้นมานี้ก่อนนะ ให้ทำการแบบใช้แบบบั๊กเมื่อกี้ค่อยๆขึ้นมานี้ก่อนนะ พอขึ้นมาปุ๊บก็ให้ทำการลงก่อน แล้วก็โดดขึ้นมาอีก ขึ้นมาปุ๊บอีกรอบหนึ่งแล้วก็มาตรงนี้นะฮะคุณจะพบกับนี่ Large TV Man มาซ่อนอยู่นี้ ก็ทำการแปลงร่างกายเป็นตัวเล็กเพื่อทำการคุยกับ Large TV Man สวัสดีครับพี่ ขอคุยหน่อย โอเค ให้มันพูดเสร็จก่อนแล้วก็กดชัวร์แล้วก็ต่อจากนี้นะฮะเราต้องไปทำการหาตัวของ Crazy Scientist นะก็ให้คุณเนี่ยทำการว้าไปที่ shop แล้วจากนั้นก็ทำการเดินผ่านข้างหลังตัวนี้มาอีกรอบหนึ่งแล้วก็โดดลงตึกมา แล้วพอเดินมาถึงนี้แล้วเนี่ยก็ให้ทำการลงมาตรงรูนี้ แล้วก็เข้ารูไป แล้วก็เลี้ยวมาที่รูข้างขวาตรงนี้นะฮะแล้วก็รอบนี้เนี่ยให้คุณทำการเดินตรงไปเลยนะเพื่อทำการคุยกับ NPC ตัวนั้นเอาละคุย แล้วก็โอเคแล้วก็หลังจากนี้นะฮะเราจะต้องไปทำการหากระเป๋าที่ซ่อนอยู่ในแมปนะก็อย่างแรกเลยให้คุณเนี่ยทำการวาร์ปกลับไปที่ด่าน Industrial แล้วก็กลายร่างเป็น Speaker Heli อีกรอบหนึ่งแล้วก็บินตามมาเลยนะให้ทำการบินไปที่ข้างหลังโรงงานตรงนี้ บินมานี้นะฮะแล้วก็ตามซอยไปตรงนี้ ตรงมาตรงนี้ แล้วก็ทำการตรงไปแบบยาวๆ แล้วพอมาถึงซอยนี้ก็ทำการเลี้ยวไปแล้วพอมาถึงแบบทุ่งขยะตรงนี้แล้วนะฮะก็เลี้ยวซ้ายไป แล้วคุณก็จะเจอกับนี่เป็นแบบกระเป๋าดำๆอยู่นี้นะฮะให้ทำการแปลงร่างกายเป็นตัวเล็กอีกเช่นเคย interact ไป เอาละ interact สักสองรอบก็ได้นะเพื่อความชัวร์ว่าแบบคุณเก็บมันแล้วแน่ๆเอาล่ะแล้วพอเก็บเสร็จแล้วนะฮะให้ทำการกลายร่างเป็น Speaker Heli อีกรอบหนึ่งและรอบนี้นะฮะเราจะไปทำการหาเศษเหล็กทั้งหมด10ชิ้นที่กระจายกันอยู่ตาม map นะก็ตามผมมาเลยอย่างแรกเลยบินมาแล้วก็ตรงมาตรงนี้นะฮะ แล้วพอไปถึงทุ่งนี้แล้วก็ให้ทำการ landing ตรงนี้ปุ๊บ แล้วก็แป๊บหนึ่งนะให้ทำการกลายร่างเป็นตัวเล็กก่อน จากนั้นก็ลงมาตรงนี้ แล้วก็เข้ารูไป และจากนั้นเลี้ยวซ้ายมาตรงนี้นะฮะคุณจะพบกับนี่เศษเหล็กอยู่นี้2ชิ้นนะก็ทำการเก็บไปเลย ชิ้นแรก เก็บปุ๊บแล้วก็ชิ้นที่2และเศษเหล็กที่เหลือนะฮะมันจะอยู่แถวๆโรงงาน industrial นะทำการ warp กลับไปอีกรอบหนึ่งโอเคแล้วจากนั้นก็เดินตรงตามผมมาเลยนะเศษเหล็กชิ้นที่3นะฮะพอเดินตรงมาตรงนี้แล้วเนี่ยคุณจะเจอกับนี่เศษเหล็กอยู่นี้เลยเก็บมา แล้วจากนั้นก็ทำการเลี้ยวมาที่โรงงานไอ้คลังสีส้มตรงนี้นะฮะไม่ใช่สีส้มหรอกมันสีเหลืองขอโทษเอาล่ะพอมาถึงแล้วให้ทำการเลี้ยวซ้ายเข้าซอยนี้ไป แล้วก็เลี้ยวซ้ายอีกรอบแล้วคุณก็เจอกับเศษเหล็กอยู่ตรงสุดปลายทางเดินนู้นเลย ปึ๊บเอาละแล้วก็ออกไปโอเคแล้วพอคุณเดินออกมาที่โกดังสีเหลืองตรงนี้อีกรอบหนึ่งแล้วนะฮะรอบนี้เนี่ยให้ทำการเลี้ยวขวาไป แล้วจากนั้นก็ทำการเลี้ยวซ้ายแล้วก็เจอกับเศษเหล็กอีกอันหนึ่งกด collect มาเอาล่ะแล้วก็ที่เหลือนะฮะให้ทำการกลับไปที่หน้าโกดังอีกเช่นเคย และรอบนี้นะฮะให้ทำการออกถนนมาเลยนะแล้วก็ทำการเลี้ยวซ้าย โอเคแล้วพอคุณเดินมาถึงทางโค้งตรงนี้แล้วนะฮะให้ทำการเข้ามาที่ซอกตึกนี้อีกเช่นเคย แล้วก็ทำการเข้าไปที่ซอกตึกสีขาวตรงนี้มันไม่ใช่ตึกหรอกมันเป็นโกดังนะแล้วก็รอบนี้เลี้ยวซ้ายไปนะฮะแล้วก็เจอกับเศษเหล็กอีกชิ้นหนึ่ง โอเคซึ่งอย่างที่ผมบอกไปนะฮะมันให้เราเก็บเศษเหล็กเนี่ย10 ชิ้นใช่ไหมซึ่งที่จริงแล้วนะฮะเราไม่จำเป็นต้องตามหาเศษเหล็กให้แบบครบ10ตำแหน่งก็ได้นะเพราะว่าเศษเหล็กเก่าๆที่เราเก็บไปเมื่อกี้มันจะสามารถ respawn ได้ภายในเวลา3นาทีซึ่งด้วยความนานของเราในการหาเศษเหล็กแต่ละชิ้นนะฮะพวกเศษเหล็กอันแรกๆที่เราเก็บไปเนี่ยมันก็น่าจะ respawn หมดแล้วนะเพราะฉะนั้นก็ให้เราเนี่ยไปทำการเก็บเศษเหล็กที่ตำแหน่งเดิมให้ครบอีก4ชิ้นไปเลย10ปุ๊บแล้วหลังจากนั้นนะฮะก็ให้เรา warp กลับไปที่ shop อีกรอบหนึ่งรอบนี้เราจะต้องกลับไปคุยกับ Crazy Scientist อีกรอบนะฮะแต่ว่าเอาจริงมันไม่ใช่การคุยหรอกเราต้องไปทำการซ่อมคอมนะก็เดี๋ยวผมจะสอนซ่อมเองโอเคเราไปหาCrazy Scientist กัน โอเคก็ให้เราเดินมาตรงนี้นะฮะมาหาไอ้ Crazy Scientist แล้วก็รอบนี้ให้เราเนี่ยมาทำการซ่อมคอมตรงนี้นะฮะให้ทำการซ่อมเซิร์ฟเวอร์ก็คือคุณจะสังเกตได้ว่า มันจะมีเนี่ยตัวอักษรภาษาอังกฤษขึ้นมาตรงนี้ใช่ไหมมันจะขึ้นมาแบบรอบๆนี้เลยนะซึ่งเราเนี่ยจะทำการใส่ตัวอักษรให้ครบ6ตัวให้ได้ภายในเวลาที่กำหนดผมจะทำให้ดูเลยนะก็ผมเห็นแบบว่าตัวอักษรอะไรเอ่ยผมเห็นตัว T ผมเห็น T T B Q O ใช่ไหมเมื่อกี้แล้วก็มี M ต้องหา6ตัวนะค่อยๆไม่เห็นว่ะ <laughs> ดูไม่ทันอีกรอบหนึ่ง R U I R U I C M S โอ้ยไม่ทันว่ะอ้าวเรียบร้อยเสร็จแล้ว <laughs> เมื่อกี้นึกว่าไม่ทันสรุปเสร็จแล้วนะฮะก็ประมาณนี้นะอาจจะงงๆเล็กน้อยแต่ว่ามันก็ประมาณนั้นแหละแล้วก็ไปต่อที่2ตัวสุดท้ายกันเลยดีกว่านะซึ่งผมบอกเลยว่า2ตัวเนี้ยง่ายมากง่ายกว่าไอ้แบบ Large Tv Man แบบเป็น10เท่าเลยเอาเป็นว่าไปเริ่มกันก็ผมขอเริ่มจากตัวที่ง่ายสุดก่อนละกันนะนั่นก็คือตัวของ Brute Cameraman เอาละอย่างแรกเลยนะฮะตัวของ Brute Cameraman เนี่ยคุณจะต้องมีตัวบินอย่างน้อยสักตัวหนึ่งจะสามารถหาเขาได้นะเพราะฉะนั้นก็แปลงร่างเป็น Speaker Heli อีกรอบแล้วจากนั้นนะฮะก็ให้ทำการรับ quest มาก่อนนะเอาละไปเริ่มหาตัวเขากันก็ให้คุณเนี่ยทำการบินขึ้นไปที่เนี่ยตึกอันนี้นะฮะเป็นตึกสีขาวนี้นะบินขึ้นมาเลย โอเคบินค้างมาแล้วก็นี่ฮะพอมาถึงตรงนี้นะคุณจะพบกับนี่ Brute Cameraman นั่งอยู่ตรงข้างล่างนี้ให้ทำการแปลงร่างกลับกลายเป็น cameraman เอาละให้ทำการกดคุยกับเขาไปเลยแล้วก็เสร็จเรียบร้อยนะฮะเท่านี้แหละสำหรับตัวของ Brute Cameraman แค่แบบบินขึ้นมาคุยกับเขาเฉยๆแล้วก็เป็นอันเสร็จ quest และตัวสุดท้ายของคลิปในวันนี้นะฮะนั่นก็คือตัวใหม่ล่าสุดเลยนะนั่นก็คือ Camera Strider ซึ่งแน่นอนอีกแล้วนะฮะว่า Camera Strider เนี่ยคุณจะต้องมีตัวบินอย่างน้อยสักตัวหนึ่งนะก็มาเริ่มเลยอย่างแรกนะฮะให้ทำการแปลงร่างเป็น Speaker Heli อีกรอบและจากนั้นรับ quest ที่มีชื่อว่า Camera Strider และเป้าหมายของ quest นี้นะฮะก็คือคุณเนี่ยจะต้องไปทำการตามหา Camera Strider ตัวลูกเนี่ยตรงแถวๆตึกนู้นน่ะตรงนู้นเลยนะให้เราเนี่ยมาทำการ บินขึ้นมาตรงตึกเนี้ยไอ้ตึกสีน้ำตาลเนี้ยบินขึ้นมาก่อน ปุ๊บบินขึ้นมา แล้วก็ถูๆไถไปขึ้นมานี้นะฮะแล้วก็ลงมา ขึ้นอีก ปุ๊บบินขึ้นมาบนตึกสีขาวตรงนี้ ถูไถไปแล้วก็ลง จากนั้นบินขึ้นอีกขึ้นมานี้แล้วก็มานี้นะฮะให้ทำการแบบ ถูๆไถไปเล็กน้อยนะ ลงมานี้ ขึ้นอีก ไปอย่างนี้แล้วก็ลง จากนั้นขึ้นอีกรอบหนึ่ง ไปแล้วก็ลงนี้ และจากนั้นก็ขึ้นมาอีกมาตรงนี้และตรงนี้จะเป็นเป้าหมายของเรานั่นเองนะฮะก็ตรงนี้เนี่ยจะเป็นแบบตึกที่มีแบบหลังคาสีแดงนะก็ให้คุณเนี่ยทำการมาตรงนี้นะฮะมาตรงแบบฝั่งนี้นะซึ่งคุณจะสังเกตได้ว่าไอ้ข้างล่างเนี่ยมันมีตัวของ Baby Camera Strider อยู่นะก็ให้เราเนี่ยทำการไปกด interact กับเขานะก็ให้คุณเนี่ยพยายามบินให้แบบตรงๆเข้าไว้แล้วก็แปลงร่างกลับกลายเป็น cameraman พอแปลงมาปุ๊บก็ให้ทำการลงมาตรงนี้ลงแบบช้าๆนะระวังตกเอาล่ะแล้วก็ทำการกด interact แล้วก็เป็นอันเสร็จ quest เป็นที่เรียบร้อยนะฮะเท่านี้แหละเท่านี้เนี่ยเราก็จะสามารถกลายร่างเป็นตัวของ Camera Strider ได้แล้วนั่นเองนะฮะและนี่ก็คือทั้งหมดของคลิปในวันนี้นั่นเองนะก็เรียกได้ว่าเป็นคลิปที่แบบค่อนข้างทำยาวพอสมควรนะฮะผมแบบค่อนข้างคอแหบจะจัดเลยนะตอนนี้ก็ถ้าเกิดใครชอบคลิปนี้นะฮะก็สามารถกดไลค์กันได้นะแล้วก็หวังว่าคลิปนี้จะมีประโยชน์กับทุกคนกันนะฮะก็เป็นว่าสำหรับวันนี้ลาไปก่อนแล้วกันนะคอแหบแบบสุดๆแล้วเอาล่ะก็บ๊ายบาย